พี่น้องครับ การเฮ็ดสวนแบบผสมผสานนะครับ ปลูกพืชหลายๆ อย่าง อย่าลืมนะครับ ต้องให้มันเกื้อกูลกันให้ได้นะครับ จั่งเอาไม้ไผ่มื้อนี้นะครับ เอากกไปขาย เอาปลายไปค้ำนะครับ เพื่อเป็นการเกื้อกูลกันเองในสวนนะครับ บ่ได้ไปหาทางนอกมาเพิ่มมาเติมนะครับ นี่คือหลักของการเฮ็ดสวนผสมผสานของลุงชวนครับผม
แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม ครับ มื้อนี้ลุงชวนสิพาพี่น้องมาแซมไผ่นะครับ ที่มันตายด้วยกิ่งแขนงที่ชำไว้นะครับ ลุงชวนตัดกิ่งแขนงมาปักธงนะครับ มันก็เป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง นี่พี่น้อง มันกำลังสิเกิดนะครับ มันกำลังสิติด ลุงชวนก็สิเอามาแซมไผ่ที่มันห่างหรือมันบ่เกิดนะครับ แซม ส่วนหนึ่งจะแซมด้วยอันนี้นะครับ จะแซมด้วยยอดเสียบจั่งซี้นะครับ ตัวส่วนหนึ่งน่ะจะแซมด้วยเหง้าเพิ่งตนเองนะครับ เอาขุดเหง้าไปฝังเลยนะครับ ขุดเหง้า จะได้ให้มันลดต้นทุน บ่ต้องซื้อพันธุ์นะครับ เพื่อเฮ็ดให้มันพึ่งพาตนเองให้ได้หลายที่สุดนะครับ สำหรับการซ่อมแซมไผ่นะครับ แล้วก็ที่ขุดไปให้เอฟซีนะครับ สั่งสามเหง้านะครับ สามเหง้า ลุงชวนขายเหง้าละ 50 บาทนะครับ 50 บาท คือขุดไปเลยบ่ต้องชำนะครับ คือไผ่หน้าฝนมาแล้วนี่ปลูกจั่งใดก็ปลูกง่ายนะครับ คันมีขี้ดินแล้วก็หดน้ำให้มันจักหน่อย เทื่อสองเทื่อมันก็ติดแล้วนะครับ แทงหน่อขึ้นมาแล้ว ปีหน้าถ้าแล้งก็ปล่อยมันได้เลยนะครับ บ่ตายนะครับ มื้อนี้ลุงชวนจะเอาอันนี้ไปแซมแล้วก็ที่ขุดเหง้าให้พาพี่น้องไปขุดเหง้าเบิ่งนะครับ การขุดเหง้าลุงชวนก็มีเทคนิคนะครับ การขุดว่าสังเกตจากไสนะครับ เพราะว่าไผ่ลุงชวนข้างหลังนี่แค่ 2 ปีนะครับ ไผ่แค่ 2 ปี ลุงชวนก็ที่ขุดเอานะครับ เดี๋ยวที่ขุดเอาลักษณะใดเนาะ อันต้นแบบใดควรที่จะเอาออก ลุงชวนสิพาไปเบิ่งครับผม ไปครับพี่น้องครับ เฮ็ดเกษตรเฮ็ดมันยากนะพี่น้อง คิดไปเฮ็ดไปนะครับ มีกะเซา คิดได้ก็เฮ็ดนะครับ อย่างมื้อนี้ลุงชวนก็เมื่อยอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็พัก ได้พักอยู่มื้อนี้ ก็เลยมาลองแซมไผ่เบิ่งก็ขุดนะครับ ขุด เพราะว่าตอนนี้ฝนตกแล้วดินขุดง่ายๆ พี่น้อง น้ำก็เต็มสระแล้วนะครับ คือสิบ่ตาย บ่ต้องได้หดน้ำมันนะพี่น้อง ขุดพอประมาณนะครับพี่น้อง อันนี้ลุงชวนบ่ค่อยได้หดน้ำมันนะครับ เหี่ยวไปแล้วนี่ แต่ว่ามันจั่งซี้ เอามาฉีกถงเลยนะครับ ครับ ฉีกถงออกเลย อันนี้คือกิ่งเสียบนะครับ กิ่งชำนะครับ บ่แม่นตอนนะครับ ชำเอา โอ้ ก็คือได้อล่ะพี่น้อง ฮากหลายอยู่เด้อครับ เอาลงหลุมเลยครับ วันนี้ลุงชวนเตรียมดินปลูกไว้นะครับ นี่ดินปลูก ขี้ไก่ ขี้เค้กอ้อย แล้วก็ขี้ดินนะครับ เทเลยนะครับ นี่ก็แล้วแล้วพี่น้อง ปลูกไผ่ด้วยกิ่งเสียบนะครับ พี่น้องท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนที่เคารพครับ ลุงชวนที่พามาเอาเหง้าไผ่นะครับ ที่ว่าที่เอาไปแซมแล้วก็ที่เอาไปส่ง FC นะครับ สั่งสามเหง้า ลุงชวนต้องมาเอาที่มันเป็นอุโมงค์นี่แหละพี่น้อง เป็นหยังจั่งต้องมาเอานี่ พี่น้องเห็นต้นนี้ป่ะครับนี่ ในต้นนี้ครับ มันออกมาทางนอกครับ เขาต้องการให้มันเป็นอุโมงค์ ต้องมีทางย่างหม่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นลำใดเสนอหน้าออกมานะครับ สองสามลำที่มองไปนะครับ ลุงชวนขุดเบิดเลยครับ บ่ให้ไว้ เพราะว่ามันสิออกมาทางนอกหลายโพดนะครับ เดี๋ยวรถอันเอสวงซีวีมันแล่นลอดบ่ได้นะครับ ที่ตามความฝันของลุงชวน ลุงชวนก็สิขุดออก ให้มันออกด้านข้างกับด้านแถวนี่นะครับ ให้ด้านแถวนี่นะครับ ด้านแถวนี่มันก็สิออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นไปขุดกันเลยครับผม
ครับ ส่วนวิธีการขุดของลุงชวนนะครับ ลุงชวนสิบ่ตัดต้นนะครับ สิบ่ทันตัดให้มันเป็นตอ เพราะว่าเอาไว้โหนนะครับ เวลาสับรอบๆ แล้วนะครับ มันสิโหนง่ายกว่ากันนะครับ เพราะว่ามันช่วงยาว เทคนิคเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ลางคนตัดก่อนสิมันยากเด้พี่น้อง โหนจั่งซี้แบบนี้นะพี่น้อง พอเราสักได้รอบๆ แล้วโหนแบบนี้มันสิหักโปะออกเลยนะครับ เราสับร่องที่มันออกมาจากแม่มันนะครับ โหนกลับไปกลับมาจั่งซี้มันก็หลุดออกค่อยๆ เลยพี่น้อง เห็นบ่ ส่ำนี้ก็ปลูกได้แล้วครับเนี่ย มันก็สิมีตาอยู่ครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็ถูกสับไปนะครับ เพราะว่าฝนตกมันกำลังสิออก แต่ว่ามันเหลือตาหลายตาอยู่ เพราะฉะนั้นอันนี้ปลูกได้นะครับ เกิดง่ายนะครับ ฝังหน้าฝนนี่ปลูกง่ายครับ ไผ่อะครับ ว่าแต่ขุดไปไปฝังดินนะครับ เกิดโลดนะครับ ครับ ได้แล้วเราก็ใช้ประโยชน์จากพืชให้มันได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ คือเหง้าเราไปขายนะครับ ปลายเราเอาไปใช้นะครับ ใช้ค้ำต้นหมากต้นไม้ของเรานี่แหละ โดยเฉพาะสวนลุงชวนก็ต้องเอาไปใช้ค้ำอินทผลัมนะครับ เพราะว่าอินทผลัมกำลังออกหน่วยนะครับ มาพี่น้อง ได้เหง้าแล้วก็มาขุดแซมกันเลยนะครับ เห็นลุงชวนขุดง่ายๆ จั่งซี้บ่แม่นหยังดอกครับ เป็นหลุมเก่านะครับ หลุมเก่าที่มันมีถูกเจาะถูกขุดไว้ลึกแล้วนะครับ มันก็มีปุ๋ยมีหยังไว้ในโตมันแล้วนะครับ ก็บ่ยากนะครับ ได้เหง้ามาแล้วก็เอาวางใส่หลุมโลดนะครับ เอาวางใส่หลุมให้มันเอียงๆ ไว้ 45 องศานี่ครับ แล้วก็ขุดดินถมนะครับ ดินนี่มันมีแต่ปุ๋ยขี้ไก่ มีหยังมีอยู่นี่นะครับ มันฟูแล้วก็เอาน้ำมาหดครับ สองคุนี่ก็น่าจะเพียงพอแล้วครับ เพราะว่าดินข้างล่างมันชุ่ม มันชุ่มชื้นแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้น้ำมันเต็มเบิดแล้วนะครับ อันนี้คือฮอยน้ำยุบลงไปนะครับ ตอนแรกมันท่วมขึ้นเกือบฮอดเหง้าไผ่นะครับ เอามาใส่จากสองคุนะครับ อย่าเหยียบดินแน่นนะครับ เขย่า เขย่า เขย่าให้ดินมันยุบโตเองนะครับ มันจิไปจับเอาฮากไผ่นะครับ ให้มันถืกดินสัมผัสดินทุกอณูนะครับ มันก็สิเกิดดีนะครับ เฮาก็เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันขย่ม ขย่ม ขย่มนะครับ เสร็จแล้วนะครับพี่น้อง เท่านี้แหละนะครับ การปลูกไผ่จากเหง้านี่บ่มีหยังยากนะครับ พุ้นครับพี่น้อง หน่อไผ่ซางหม่นสวนลุงชวนนะครับ มันกำลังออกเป็นตาสะออนเด้ครับพี่น้อง อีกเดือนหนึ่งก็บ่กล้าขุดแล้วครับ หน่อมันออกเบิดแล้วก็บ่กล้าขุดนะครับ เดี๋ยวสิพาไปค้ำใช้ประโยชน์อันสุดท้ายนะครับ ปลายไผ่นะครับ ค้ำอินทผลัมครับผม
การเฮ็ดเกษตรแบบพึ่งพาตนเองนะครับ เฮาปลูกทุกอย่างที่มันสามารถเอื้อเกื้อกูลกันได้นะครับ อย่างลุงชวนเฮ็ดมื้อนี้นะครับ คือการไปขุดเหง้าไผ่ ใช้ประโยชน์จากเหง้าไผ่นะครับ ที่มันบ่เกิดมันหยัง เฮาก็ขุดไปแซมกับหม่องมันนะครับ เพราะว่าไผ่เฮาบ่ทันได้อายุหลาย เฮ็ดแบบพอเพียงนะครับ แล้วก็เอาไปให้พี่น้องได้เหง้าละ 50 บาทนะครับ แล้วปลายมันนะครับ เฮาก็ยังมีพืชที่จะต้องใช้ไม้ไผ่คือกันนะครับ ก็คืออินทผลัม ลุงชวนก็เอาปลายมาใช้ประโยชน์สูงสุดนะครับ เช่นง่านี่นะครับ มันรับน้ำหนักบ่ไหวนะครับ ลุงชวนก็สิเอามาวัดเบิ่งนะครับ มาวัดเบิ่งค้ำนะครับ ค้ำแล้วเฮาก็สิตัดนะครับ ตัดแล้วเฮาก็เอามาค้ำได้เลยนะครับ เฮ็ดทุกอย่างให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดในมันนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นการเฮ็ดเกษตรสไตล์ลุงชวนนี่ เฮ็ดเอง เฮ็ดด้วยความสุข เฮ็ดด้วยความฮัก คิดไปเรื่อยนะครับ บ่มีหยังถิ่มนะครับ นี่เห็นไหมครับ ได้แค่นี้ก็ค้ำได้แล้วครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ ก็คือเขาก็บ่ได้รับน้ำหนัก กลางมันก็บ่ได้รับน้ำหนัก ตรงนี้ก็บ่มีสิทธิ์หักนะครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ คลิปที่ใช้ประโยชน์จากไผ่นะครับ เพราะว่าไผ่อายุ 2 ปี ก็ขุดไปแซมนะครับ ใช้ทั้งเหง้า ใช้ทั้งต้นนะครับ ไปให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ สุดท้ายปลายทางของเขาก็คือเป็นฟืนอ่อยไฟนะครับ ง่าไผ่นะครับ สวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อย ขอขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ